สวัสดีครับ วันนี้ลุงซ่าพาลุยนะครับ ก็ ไปลุยไหนไม่ได้นะต้องอยู่บ้านนะเพราะว่าโควิดมันรุนแรงนะฮะ ก็เลยว่าวันนี้จะมีเมนู ทำพิซซ่ากินเองในบ้านพิซซ่าโฮมเมดสูตรง่ายๆนะฮะ นะครับอื่นก็คือ พิซซ่าเนี่ย มันจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะฮะแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยคือมันจะทำให้พิซซ่าเนี่ยมีความกรอบ นะฮะ แล้วก็ใช้ได้สองอย่างก็คือแป้งขนมปังขนมปังแป้งขนมปังเนี่ยจะทำให้นุ่มนะฮะแต่วันนี้ ลุงจะมาทำ แป้งสองอย่างเลยทั้งแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็แป้งขนมปังเพื่อให้ได้ทั้งกรอบทั้งนุ่มนะฮะ ก็สัดส่วนนะฮะ อัตราส่วนก็คือแป้งสาลีเนี่ยสามร้อยกรัม นะครับแล้วก็แป้งขนมปังหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็ต่อด้วย เราจะมีเกลือ เจ็ดช้อนชา นะครับแล้วก็ยีสต์ เจ็ดกรัมนะครับ น้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะนะฮะถ้าไม่มีก็เอาน้ำมัน คาโนล่าก็ได้นะครับแทนกันได้นะครับแล้วก็ จะมีน้ำตาลทราย ครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็น้ำอุ่นสามร้อยกรัมน้ำอุ่นสามร้อยกรัมเนี่ยเราใช้อุณหภูมิที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะครับ เราเอายีสต์ใส่ไปในน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้ก่อนนะฮะ ใส่ไว้ก่อนเลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาน้ำตาลทราย ใส่ลงไป คนนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับเข้ามาดูใกล้ๆเลย คนนะแล้วก็เราก็ใส่ น้ำตาลทรายไป ยีสต์จะทำงานได้ดีนะครับก็ มีต่อเมื่อมีน้ำตาลนะฮะแต่ว่า เนี่ยฮะ คนไว้แล้วเราจะทิ้งไว้ห้านาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน คือน้ำน้ำตาลก็จะเป็นอาหารของยีสต์นะฮะเราจะให้เขาทำงานไป ครับ ก็ เราเอาแป้งสองตัวนะฮะแป้งสาลีเนี่ยผสมกับแป้งขนมปังเนี่ยในอัตราส่วนที่เรากำหนดเนี่ย มาใส่ไว้ในชามนะฮะ ผสมกันแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็เอา เกลือนะฮะใส่ไป เราเกลือแยกจากน้ำตาลนะฮะจากยีสต์นะฮะเพราะว่าน้ำเกลือมันเป็นศัตรูของยีสต์นะฮะ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะพิซซ่าโฮมเมดสูตรแบบง่ายๆนะฮะทำกินเองที่บ้าน ไปซื้อเขาก็ต้องระวังนะฮะ โควิด เอาเข้ามา ทำแล้วมีความสุขอยู่ที่บ้านดีกว่านะฮะเนี่ยนะฮะ เราคลุกๆให้เข้ากันนะฮะแล้วเราก็แหวกตรงกลางนะฮะเพื่อที่จะ เดี๋ยวเราจะเอายีสต์ที่เราหมักไว้ทิ้งไว้ห้านาทีนะฮะ ที่จะมาผสมนะฮะ นะยีสต์ทำงานได้ดีแล้วนะฮะดูนะฮะสังเกตดูว่ามีฟองขึ้นนะฮะแสดงว่าเขาทำงานได้ดีนะฮะ นี้เราก็ค่อยๆใส่นะฮะค่อยๆใส่ไป แล้วก็ ผสมไปนะฮะ นวดแป้งเดี๋ยวเราจะนวดมือนะฮะอันนี้เราก็นี่ไปก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำมัน นะฮะจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้นะฮะ ทีนี้เราใช้ไม้มันเริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มหนืดแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมจะใช้มือดีกว่านะ มือนวดดีกว่า กระมังมันค่อนข้างเล็กนะฮะมันก็เลยอุปกรณ์ไม่พร้อมนะฮะพอดีลุง ลุงออกจากป่ามาอยู่ในเมืองนะฮะก็เลยอุปกรณ์ไม่มีนะฮะแล้วก็ลุงก็ไม่อยากจะไปซื้ออะไรข้างนอกมากนะฮะอยู่ ในเมืองนี่คืออยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะฮะ จริงๆถ้าเรามีเครื่องนะฮะเราก็ใช้เครื่องตีก็ได้นะ แต่ว่านี้เราก็มันนิดหน่อยเราทำกินเองก็เลยว่าเออใช้ ใช้ มือดีกว่านะฮะ มือก็ได้ลมกว่านะเครื่องนั้นรู้สึกว่า ไม่ได้ลมชวนลูกทำครับชวนลูกทำก็มีความสุขเลย นี้เราจะหลังจากนวดในกระมังแล้วกระมังมันเล็กนะเดี๋ยว ผมจะไปนวดที่โต๊ะนะฮะเดี๋ยวเราใช้ แป้งนวลนะฮะเพื่อที่จะ ป้องมันไม่ให้มัน ติดตัวนะฮะ
ใช้ฝ่ามือนะฮะใช้ฝ่ามือตรงนี้นะฮะ กดลงไปนะฮะ นะฮะ ใช้ฝ่ามือกดนะฮะ นวดไปเรื่อยๆนะเนี่ยเริ่มเริ่มเข้าที่แล้วฮะเดี๋ยวเราจะนวดจน มันรวมตัวกันดีนะฮะ เริ่มได้นะครับเริ่มได้นะ
นวดจนเป็น เนื้อเดียวกันแล้วนะฮะเราก็จะไป ใส่ในภาชนะเดิมนะฮะเป็นกระมังเรา แล้วก็จะใช้ ผ้าชุบน้ำปิดนะฮะบางๆเบาๆไม่ต้องปิดให้สนิทอะไรมาก นะฮะเพื่อทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อรอเวลามัน เซ็ตตัวนะฮะ ถ้าไม่มีผ้าเราใช้เป็น ถุงกับแก๊สธรรมดาอะไรก็ได้นะฮะปิดแบบไม่ต้องเป็น อะไรมาก ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูต่อ หลังจากที่เรา พักหมักแป้งเอาไว้นะฮะประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะออกหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มันจะขยายตัวเพิ่มขึ้นมานะฮะ โอเคทีนี้เราก็จะมา ทำการ แบ่ง แป้งนะฮะ ไงนุ่มไหมเนี่ย โอเค เราก็จะเอาเอามาออกภาชนะแล้วก็เดี๋ยวมาแบ่งแป้ง เป็นก้อนๆสี่ก้อนเพื่อที่จะเอามาทำในขั้นตอนต่อไป วิธีเช็คแป้งนะว่าใช้ได้ไหมก็นิ้วจิ้มลงไปนะฮะ นะฮะ ก็จะเป็น รูไม่เด้งตัวขึ้นมานะฮะโอเคนี่เราจะแบ่งเป็นก้อนสี่ก้อนนะ โอเคเรา แบ่งแป้งเป็นสี่ก้อนนะฮะ ขนาดพอๆกันเท่าๆกันนะฮะเราอันนี้เรา แล้วเราก็ เราจะมาทำถาดเดียวก่อนทีนี้ แป้งเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้ถ้าเราเก็บไว้เนี่ย ในตู้เย็นเนี่ยเราก็เอาพลาสติกแรปแรปไว้นะฮะ จะมีสองวิธีวิธีนี้ก็จะเก็บได้สัก สองสาม วันแล้วก็เรามาทำนะฮะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็ตีแป้งให้เป็นเป็นรูปของพิซซ่าแล้วเราก็ไปอบอบประมาณ ประมาณสี่นาทีนะฮะเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ฟรีซไว้ ปิดถุงพลาสติกแรปอย่างดีแช่ฟรีซไว้แล้วก็มันก็จะสามารถอยู่ได้เป็นเดือน ไปได้นะ ถ้าเรามีเครื่องมือที่มันเป็นตัวนี้เราก็ใช้แต่ว่า ว่าเราไม่มีเราไม่ต้องซื้อครับเพราะว่าเปลืองเงินเราก็ใช้ขวดใช้อะไรเท่าที่เรามีครับ พอดีลุงมาบ้านเนี่ยอุปกรณ์บ้านลุงก็ไม่ได้มีเลยเพราะว่า อุปกรณ์จะอยู่ที่ไร่ต่างจังหวัดนะฮะ เราไม่เป็นไรเราทำเองโฮมเมดนะฮะ โฮมเมดของแท้นะฮะก็ ถือว่า นี่นะฮะทำง่ายๆจริงๆนะฮะง่ายจริงๆฮะไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรมากมายฮะ เพราะว่า เราทำกินเองในครอบครัวฮะไม่ได้ทำขายนะฮะก็ ทำกินมีความสุข นะฮะ ห้าหก โอเค นี่เราก็ ทำขอบมานิดนึงนะฮะ ทำขอบนิดนึงแล้วก็ยกใส่ถาด หน้าตาดูดีมากเลย โอเค เสร็จแล้วเราจะเตรียม วัตถุดิบในการปรุงนะฮะหนึ่งก็จะมีซอส ซอสวันนี้เราใช้ซอสพิซซ่าเลยพิซซ่าสำเร็จรูปนะเราซื้อสำเร็จจริงๆก็ใช้เป็นซอสมะเขือเทศ ก็ได้นะฮะแต่ว่ามันยุ่งยากนี่เธอเห็นง่ายๆแล้วก็ใช้ ที่สองใช้ มอสซาเรลล่าชีสนะฮะ นะฮะแล้วก็เป็นเชดดาร์ชีสตัวนี้ตัวนี้เป็นชีสที่มีหลายหลายตัวสำเร็จรูปง่ายๆแล้วก็มีไส้กรอก นะฮะแล้วก็มีปูอัดนี่เราจะมาทำ อ่านะฮะ แล้วเราก็เอา เลยชีส ก็วาง ไส้กรอกนะฮะ เราโฮมเมดฮะอยากกินอะไรเราก็ใส่เข้าไปนะฮะ ขนาดปริมาณเท่าไหร่แล้วแต่เราชอบนะฮะนี่ก็ใส่พอดีพอดีแล้วนะ โอเค เชดดาร์ชีส ตอนนี้เตาเราไป warm นะฮะเราใช้ไฟบนล่างนะฮะอุณหภูมิสองร้อยยี่สิบองศาก็ warm เตาประมาณห้านาทีนะฮะ นะครับโอเค เรียบร้อยหลังจาก warm เตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา เอาพิซซ่าเราเข้าไปอบนะ ที่อ่านเมื่อกี้ก็ใส่ลงไปเราใส่พอดีพอดีดีกว่าเอาออกก่อน เป็นไงฮะหน้าตา หล่อเหมือนคนทำไหมฮะ
หน้าตา
ดูรกๆหน้าตารกๆเหมือนคนทำนะฮะ
พิซซ่าครั้งแรกของลุงเดี๋ยวเรามาดูว่าจะกินได้ไหมเออ
เราจะไปใส่เตาอบกันนะครับ เราจะใช้ไฟบนล่างนะฮะความร้อนสองร้อยยี่สิบนาทีอุ่น ไว้นะฮะ ห้านาทีเสร็จแล้วก็อบจริงๆประมาณ สิบห้านาทีนะฮะลองดูฮะ เดี๋ยวสิบห้านาทีเจอกัน ถ้าเราไม่มีเตาแบบเตาอบแบบนี้เราก็ใช้เตาอบแบบ ลมร้อน ก็ได้นะฮะหรือจะมีวิธีใช้กระทะก็ได้หรือว่าอะไรง่ายๆนะฮะเราดัดแปลงได้เราเป็นโฮมเมดเราไม่ได้ไปทำขายอะไรมากมายเราไม่ได้เป็นเชฟผมไม่ได้เป็นเชฟไม่ได้อะไร นะฮะก็ทำกันง่ายๆนะครับเวลาวันหยุด หรืออะไรต่างๆนะครับเพราะลุงวันนี้ลุงช่วงนี้โควิดนะฮะลุงก็ไม่ได้ไปอยู่ไร่ลุงก็จะมาทำอะไรอยู่บ้านที่กรุงเทพนะฮะสบายๆชิวๆนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสิบห้านาที เสร็จแล้วโอ้ยมาดูกัน ร้อนๆเลย อืม
ครั้งแรก
หน้าตาดีเหมือนคนทำ
ครั้งแรกครั้งแรกกับการเข้าครัวของลุง
ครั้งแรกในชีวิตในการทำอาหาร
<laughs>
แล้วนี่โหนุ่มมากอ่ะ บางกรอบนุ่มนวล ของอย่างผสมกันอร่อยมาก ก็ มากินแล้ว มาแล้วเด็กเกาหลี
กรอบไหม ขอบมันกรอบไหม
อืมสุดยอดอ่ะ
กัดขอบ
อร่อยมากอ่ะครั้งแรกอ่ะ กินหมดหาเกรงใจอ่ะอืมอืม
โชว์ความกรอบของขอบมัน
นี่ขนาดไม่ใส่ชีสนะทำธรรมดา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องลุงซ่าพาลุยนะครับมาทำกันครับสวัสดีครับขอกินก่อน พิซซ่า ลุงทำได้ ใครๆก็ทำได้ มาทำกันครับ